กัลยาณมิตรคือทั้งหมดแห่งพรหมจัรยร์มหาราชะครั้งหนึ่งตถาคตพักอยู่ที่นิคมแห่งพวกสักยะชื่อว่านครกะในแคว้นสักกะมหาราชะครั้งนั้นแลภิกษุอานน์ได้เข้าไปหาตถาคตถึงที่อยู่อภิวาทแล้วนั่งลงณที่ควรส่วนข้างหนึ่งมหาราชะ ภิกษุอานน์ได้กล่าวคำนี้กับตถาคตว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญความมีมิตรดีความม,ดดวามีสหายดีความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีนี้เป็นกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์พระเจ้าข้าดังนี้มหาราชเมื่อภิกษุอานน์ได้กล่าวอย่างนี้แล้วตถาคตได้กล่าวกระเธออย่างนี้ว่าอานน์ เธออย่ากล่าวอย่างนั้นเลยอานนท์ข้อนี้เป็นพรหมจรรย์ทั้งหมดทั้งสิ้นทีเดียวคือความมีมิตรด,ดีความมีสหายดีความมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีอานนท์พรหมจรรย์ทั้งสิ้นนั้นเป็นสิ่งที่ภิกษุผู้มีมิตรด,ดีพึงหวังได้เมื่อเป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนผู้แวดล้อมดีเธอนั้น จกทำอริยมรตมีองค์8ดให้เจริญได้จากกระทำให้มากซึ่งอริยมรคมีองค์8ได้ดังนี้อานน์ภิกษุผู้ชื่อว่ามีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรคประกอบด้วยองค์8โดยอาการอย่างไรเล่าอานน์ภิกษุนี้ ย่อมเจริญทำให้มากซึ่งสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปัปปะสัมมาวาจาสัมมากัรมตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธอันน้อมไปเพื่อการสลัดลงอานุนอย่างนี้แลชื่อว่า ภิกษุผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีย่อมเจริญทำให้มากซึ่งอริยมรรคประกอบด้วยองค์8อานนท์ข้อนั้นเธอพึงทราบด้วยปริยายอันนี้เถิดว่าพรหมรร์น,นี้ทั้งหมดนั้นเทียวได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้อานทน์จริงทีเดียว สัตว์ทั้งหลายผู้มีความเกิดเป็นธรรมดาได้อาศัยกัลยานมิตรของเราแล้วย่อมหลุดพ้นจากการเกิดผู้มีความแก่ชราความเจ็บป่วยความตายความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจเป็นธรรมดาครั้นได้อาศัยกัลยาณมิตรของเราแล้ว ย่อมหลุดพ้นจากความแก่ชราความเจ็บป่วยความตายความโศกความคร่ำครวญความทุกข์กายความทุกข์ใจและความคับแค้นใจอานน์ข้อนั้นเธอพึงทราบด้วยปริยายอันนี้เถิดคือว่าพรหมจรรย์น,นี้ทั้งหมดนั้นเทียวได้แก่ความเป็นผู้มีมิตรด,ดีมีสหายดีมีเพื่อนดีดังนี้